อืมเอ็นนะครับ คิดน้อยไปหน่อยเมื่อกี้นี้ บีดตัวนี้มาอีกแล้ว ขโมยมันขโมยมันเลย เล่นหมดเลย เอาขโมยขึ้นก่อนอ่ะเผื่อเผื่อลาสแตน
แยม ด้วยป่ะ
ใช่ใส่ใส่ด้วยครับ โอ้
เอ้า
มาเล่นป่าแล้วก่อน <laughs>
แตก
ช่างเถอะถึงเรากันไปก็ไม่พออยู่ดีอะ ตอนนี้ต้องการสามใบอ่ะ มันหมดละ มันหมดแล้ว มัน แพนมันปากอะไรอ่ะปากฮิว
คิวครับ
ผมว่าเล่น ดัดล้วงไปเลยก็ได้ครับงั้น สี่ใบเลย แล้วก็เล่นแพน เป็นฟักทองแค่ใบเดียวก็พอ เอ้ยไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นแค่นั้นแหละไม่ต้องเล่นฟักทองใช่ เป็นนะครับ สองใบมันไม่น่ามา ไอ้สองจี้ โอเค ทีนี้เล่นแพทหมดเลยครับ
หาของให้เทอร์โบเลย
ไม่รอดอยู่ดีว่ะ เอ้ยรอดดิ
รอดรอด
แต่มันเจนไป สี่อ่ะ <laughs> เจนเยอะเกิน
มันรวย ไม่มีไฟ
ก็ เล่นหมดเลยก็ได้ครับ เล่นเล่นแพนไปด้วยก็ได้เผื่อ แล้วก็เล่นดัตหมดเลยสโล สไปสโลช้อมช้อมไปก็ได้ครับ แม่สไปก่อนสไปก่อนเผื่อโดนนกเพื่อจะสวยอยู่ แต่ผมว่านกมันต้องเล่นอะ เล่นแพนด้วยเล่นแพนด้วยเผื่อมัน เผื่อมันตีใบเดียวเงี้ย <laughs> เห็นไหม โอ้โห ใบเดียวก็แย่แล้ว
โอ้
<laughs> จี้มันล้นจี้มันล้น มันเป่าแล้วก็กดตีน เหี้ย โอ้โหมึงเป่าอย่างนี้เคยเล่นไงอ่ะเดี๋ยวก่อน
เออโคตร เบื่อโคตรเกลียดเลยตัวนี้
แล้วนกก็มาปิดหัวเราด้วยเรื่องของเรื่องเมื่อกี้เนี่ยมันก็ฉลาดอะ แต่มันมีแค่สามใบนะใช่เราใส่สองใบพอ เฮ้ย เดี๋ยวแม่งก็เป่าอีกเออใส่ไปเถอะผมกลัวแม่งเป่าอีก
ใช่เดี๋ยวมันเป่า
การ์ดแม่งวนมั่วๆอยู่ด้วยช่วงนี้ อ้าว โหเราไม่น่าเล่นเลยงั้นอ่ะ เกาะมันเยอะแน่
เออ
ไม่เป็นไรใส่เลยครับสโลออจิก รัดสแตนนะวะ เอ้าไม่ล้าติชนะ
มีพิษช่วยเหรอ